ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี เก้าสิบสอง ตอน อิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่สวง พระผู้มีแต่ให้ ในดินแดนอีสานใต้ เรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของมหามุนีเทพดาบสแห่งอีสานใต้นั้น มีการกล่าวขานสืบทอดกันมาหลายช่วงอายุคน ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความศรัทธา ที่บุคคลเหล่านั้น มีให้กับหลวงปู่สวงทั้งสิ้น ดังเช่นครอบครัวนี้ พ่อคูณแม่ยันแก้วชัย สองสามีภรรยาชาวอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง ทำการรักษาอาการเจ็บป่วยให้ ซึ่งอาการเจ็บป่วยของแต่ละคนนั้น เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน หลวงปู่จะเมตตารักษาตามอาการของโรคนั้นๆดังเช่นคุณแม่ยันแก้วชัย ในสมัยยังเป็นสาวๆอยู่นั้น แม่ยัน มีอาการเจ็บป่วย เป็นฝีที่หลัง ฝั่งเอวข้างซ้าย ซึ่งฝีนี้แม่ยันเป็นมา สามถึงสี่ ปีมาแล้วไปรักษากับบรรดาหมอชาวบ้าน ซึ่งในสมัยก่อนนั้น ยังไม่มีโรงพยาบาล การรักษาแบบหมอชาวบ้านก็คือ ผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านให้การเคารพนับถือว่า เป็นผู้ที่เก่งกล้า มีอาคมเวทมนต์คาถา ตามความเชื่อของยุคสมัยนั้น ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม้กระทั่งยุคปัจจุบันนี้ ความเชื่อเหล่านี้ ก็ยังมีอยู่ในกลุ่มคนเฒ่าคนแก่ ในปัจจุบัน คนหนุ่มคนสาวในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีความเชื่อเหล่านี้อยู่ไม่น้อย แม่ยันได้เล่าว่าเป็นฝีที่เอวด้านหลังมานานประมาณ สามถึงสี่ ปี ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย จนอยู่มาวันหนึ่ง หลวงปู่สวงได้มาที่บ้าน หลวงปู่มาขอพักที่บ้าน แม่ยันได้เล่าว่า หลวงปู่สวงขอเหยียบหลังเหยียบใกล้ๆกับบริเวณที่เป็นฝีด้านหลัง ในตอนที่หลวงปู่เหยียบนั้น หลวงปู่สวง ก็ไม่ได้ยืนเหยียบนะ แต่หลวงปู่สวง กลับนั่งในท่านั่ง ที่เราท่านทั้งหลายเห็นในภาพนั่งตามที่ต่างๆและเวลาเหยียบ หลวงปู่สวงก็เอาแค่เท้า ไปแตะที่แผ่นหลังเบาๆ แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย คนอื่นๆที่เห็น แม้กระทั่งแม่ยันเองก็ไม่รู้ว่าที่หลวงปู่ทำแบบนี้ เป็นการรักษาอาการที่แม่ยันเป็นฝี จนกระทั่งหลังจากนั้น ประมาณ สี่ห้า วัน ฝีที่เป็นมายาวนานถึงสี่ปี รักษามาทั่วสารทิศ ใครว่าที่ไหนดีที่ไหนเก่ง ก็ไปหามาหมด แต่ก็ไม่หาย แต่กลับมาหายเพียงเพราะว่าหลวงปู่ได้เหยียบหลังให้เท่านั้นเอง นี่คือที่แม่ยันแก้วชัย ได้พูดยืนยันว่าที่อาการเป็นฝีที่หายมาได้ เชื่อว่า เป็นเพราะหลวงปู่ได้เมตตารักษาให้ด้วยอิทธิฤทธิ์ของท่าน เพราะว่าฝีนี้ ได้ทำการรักษามาตลอดสี่ปีแต่ก็ไม่หายสักที แต่พอแค่หลวงปู่ท่านเหยียบให้ และวันเวลาผ่านพ้นไปแค่สี่ห้าวัน ฝีก็เริ่มหายมาเรื่อยๆ จนหายเป็นปกติ จนถึงทุกวันนี้ ส่วนอีกครอบครัวหนึ่ง ที่ลูกสาวสองคน ได้เจอกับหลวงปู่สวง ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องร่วมสายโลหิตกัน แต่ก็เจอเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันของหลวงปู่สวง ลูกสาวคนโตเล่าว่า ตอนนั้นเธอเพิ่งย่างเข้าสู่วัยสาว ขณะที่วันหนึ่ง เธอนั่งเล่นอยู่ในบ้าน ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาที่หน้าบ้าน เธอจึงเดินออกไปดู ก็เห็นชายคนหนึ่งใส่ชุดขาว ขี่ม้าขาวมาหยุดที่หน้าบ้าน เมื่อเห็นเธอชายคนนั้นก็ลงจากม้า แล้วยื่นหีบให้ พร้อมกับพูดว่า ฮือเนียงหีบ อ้าว หนูนี่หีบ แล้วหลวงปู่สวงก็จากไป ส่วนในหีบนั้น จะมีอะไรเธอไม่อาจจะรู้ได้ เพราะว่า เอาให้พ่อกับแม่เก็บไว้ ปัจจุบันกลายเป็นสมบัติประจำตระกูล พอหลังจากนั้นไม่นาน หลวงปู่ก็แบกข้าวสารครึ่งกระสอบมาให้ พร้อมจานข้าวหนึ่งใบ สิ่งที่หลวงปู่สวงให้ทั้งหมดนี้ หมายถึงอะไร ทำไมหลวงปู่สวงถึงให้ ยังไม่มีใครรู้ หลวงปู่ทิ้งไว้เป็นปริศนา จนถึงบัดนี้ ส่วนน้องสาวของเธอเป็นโรคตาแดงเรื้อรัง จนต้องล้มนอนป่วย ในขณะที่ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวนอนป่วยอยู่นั้น ไม่รู้ว่า เพราะความปาฏิหาริย์ หรือความบังเอิญกันแน่ ที่จู่ๆหลวงปู่สวงท่านได้แวะมาที่บ้าน และนำเอาผ้าขาวมาห่มให้ แล้วหลวงปู่ก็จากไป จากวันที่หลวงปู่ห่มผ้าให้ประมาณ สองสาม วัน อาการป่วยจากโรคตาแดงก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนหายสนิท ส่วนลูกสาวคนเล็ก ตอนเด็กๆมักจะคลุกคลีกับหลวงปู่ จนจำได้แม้กระทั่งเสียงหัวเราะของหลวงปู่ หลวงปู่ชอบทำอะไร นั่งแบบไหน รอยแผลเป็นตรงข้อมือข้อเท้าหลวงปู่เกิดจากอะไร ลูกสาวคนเล็กจะจดจำได้หมด แม้ระยะเวลาจะผ่านมาแล้วมากกว่าห้าสิบปี แต่ความทรงจำเรื่องราวของหลวงปู่สวงในวัยเด็ก ก็ยังติดตาตรึงใจ และศรัทธาหลวงปู่สวงตลอดมา ท่านสุดท้ายสำหรับในคลิปนี้ เป็นเรื่องราวของคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คุณตาชวน ลานตวน หรือว่า คุณตาหิง อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ชายชราผู้ผ่านประสบการณ์ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ปี แต่ยังคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สามารถลากรถเข็น บรรทุกขวดเต็มคันรถเป็นระยะทางกว่า สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อวัน บางวันกลับถึงบ้านเป็นเวลา สี่ห้า ทุ่มเกือบทุกวัน ด้วยวัยชราที่สวนทางกับพละกำลังของท่าน จึงทำให้หลายคนสงสัยว่า ทำไมท่านจึงแข็งแรง สามารถเดินทางเก็บขยะได้ทุกวัน คุณตาได้เล่าว่า สมัยที่คุณตาชวน ยังเป็นเด็กอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบ ยังไม่เข้าโรงเรียน มีอยู่วันหนึ่งคุณตาชวนหรือว่าเด็กชายชวนในสมัยนั้น เป็นไข้ไม่สบายมาก ไม่มีโอกาสไปหาหมอ เพราะในสมัยนั้นหมอมีน้อยมาก คุณตาเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายอย่างหนัก จู่ๆวันหนึ่งปรากฏว่า หลวงปู่สวงเดินทางมาจากทางทิศตะวันออก คาดว่า น่าจะมาจากอำเภอขุนหาญ แล้วผ่านบ้านคลองแก้ว ผ่านที่นามีกระท่อมปลายนาของคุณตาชวน ซึ่งได้นอนไม่สบายอยู่ พอหลวงปู่สวงเดินผ่านมา ถึงได้เข้ามาแล้วก็ถามว่าเป็นอะไร ซึ่งตอนนั้นก็มีพี่สาวของคุณตาอยู่ด้วย พี่สาวก็บอกไปว่าน้องน่ะไม่สบายมาหลายวันแล้ว เสร็จแล้วหลวงปู่สวง ก็บอกให้รอแป๊บหนึ่ง แทบจะยังไม่ได้ทันหันไปไหนเลย หลวงปู่สวงก็ถือกล้วยมาหนึ่งหวี แล้วบอกว่าให้กินให้หมดนะ คุณตาก็กินกล้วยหวีนั้นจนหมด กินหมดแล้วอาการเจ็บป่วยเป็นไข้ ก็หายทันทีทันใดเลย สร้างความอัศจรรย์ให้กับคุณตาและพี่สาวเป็นอย่างยิ่ง ทุกเรื่องราว มิใช่เรื่องบังเอิญ คนเรามาเจอกัน ช่วยเหลือกัน จะต้องมีบุญสัมพันธ์ต่อกันเท่านั้น ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ